บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นบูธป .5 ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นบูธป .6 นะคะ
4
บูธต่อไปก็จะเป็นบูธป .4 ค่ะ
แต่ที่ป 4 ออกค่ะ
แล้วก็จะเป็นบูธของชั้นอนุบาล 2 ค่ะ
มาเลยจำชื่อไว้จำชื่อ
ส่วนนี้เป็นบูธของชั้นอนุบาล 3 ค่ะ
อนุบาลสาม